กะเพราทะเลรวมพิเศษนะฮะโอ้โหดูกุ้ง
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่มากทั้งกุ้งทั้งกั้งหอยเชลล์ปลาหมึก
เธอดูกล้ามปู
โอ้โหก้ามปูยาวกว่าตัวกั้งอีกอะเธอกั้งกับหอยเชลล์ทอดกระเทียมพิเศษนะฮะกั้งมาตัวใหญ่ๆโอ้ยเป็นกระเทียมกรอบๆด้วยเนาะ
อันนี้ไข่ดาว ค่ะ
ใช่ที่เขาโรยมาข้างบนน่ะหอมมากเธอ
หอยเชลล์คือมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยอะเห็นไหมแล้วเขามาให้มาเยอะมากนะกั้งเกิ้งก็คือจริงๆอะเหมือนสั่งเป็นกับข้าวแล้วแถมข้าวอะอารมณ์นั้นเลย
ให้ดูหมึกเขาคือเขาใส่หมึกมาชิ้นใหญ่ๆเลย
โอ้ยจะโดนหน้าจออยู่แล้ว <laughs> ราดไปแบบนี้เลยฮะและชอบความเป็นแบบกระเทียมเจียวมาแบบแห้งๆอ่ะเธอกลิ่นมันจะแบบหอมมาก อืม
มาค่ะทุกคนวันนี้พามากินร้านกะเพราในตำนานของพัทยาเลยจะบอกว่ากินตั้งแต่ร้านนี้เขาเป็นแบบร้านเล็กๆจนตอนนี้เธอดูโอ้โห
<laughs> ร้านใหญ่มากอันนี้เรามาตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยนะทุกคน
คือร้านเปิดเก้าโมงครึ่งนี่มาเก้าโมงเลย
<laughs> แต่มีคนไปนั่งรอแล้วนะ
ที่ชอบคือร้านเขายังคง signature เลยเนาะเธอแบบชอบปลูกต้นไม้เยอะๆแบบนี้เนาะ
ใช่เข้ามาแล้วมันร่มรื่นเนาะ
เมนูเมนูก็คือไปอ่านตามเสาเลย
ดูนี่เขาจะแปะเมนูไว้ตามเสาเลยนะนี่ทุกคนทุกเสาคือมีเมนูหมดเลยกำพงกำแพงนี่ <laughs> อยากกินอะไรก็ดูเอา
อันนี้เขาสั่งไปเผื่อเธอแล้วเนี่ย
อันนี้อะไรบ้างสั่งเป็นกะเพราทะเลรวมข้าวกั้งหอยเชลล์ทอดกระเทียมพิเศษไข่ดาวแล้วยังพิเศษอีกเหรอ <laughs> ตัวไม่อิ่มเหรอ
มาแบบคนอยู่ไงเธอ
ถ้าถ้าราดข้าวก็ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะนี่ถ้าเป็นกับข้าวก็ประมาณสามสี่ร้อยเนาะน่าจะจานใหญ่อยู่เรามีกับข้าวจานหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองดูนี่อยากเอานี่ครับเอาแค่นี้ก่อนพี่อ่านลายมือผมออกไหม <laughs> โอเค เขาจะอ่านลายมือเธอออกไหม <laughs> นี่เธอจะให้ดูต้นไม้ที่เขาปลูกเล่นๆไว้ตามในร้านเนี่ยต้นไม้มีราคาทั้งนั้นเลยนะที่ที่ปะปะอยู่ตามร้านเนี่ยในมุมร้านอะไรพวกเนี้ยคือเป็นต้นไม้แพงๆนะเธอ
ใครนี่คิดเมนูอะไรไม่ออกนะ <laughs> เมนูมีทั่วร้านเลยเธอ
เขาเอามาฝังไว้ทุกมุมจริงๆอะ
ดูอ่านทางนี้ก็เจอทางนู้นก็เจอ
upsell สุดฤทธิ์ <laughs> เจอ เอฟ ซี เจอ เอฟ ซี อ๋อน่ารัก เป็นฝรั่งด้วยขอพริกเกลือหน่อยครับผม
อย่าแซวน้อง
อาหารมาเร็วมาก ยังกับ Fast แปด
อันนี้เป็นน้ำซุป
อันนี้เป็นอะไรจ๊ะ
อันนี้ทะเลพิเศษนะคะ
อ่ากะเพราทะเลรวมพิเศษนะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ฮะ โอ้โหดูกุ้งตัวใหญ่มากทั้งกุ้งทั้งกั้งหอยเชลล์ปลาหมึก
เธอดูกล้ามปู
โอ้โหก้ามปูยาวกว่าตัวกั้งอีกอะเธอมีไข่ปงไข่ปูด้วยเนาะนี่นี่ให้ดูเห็นไหมเขาใส่ทุกอย่างจริงๆอะเนาะ
ใช่
อันนี้จะเป็นอะไรนะจ๊ะ
กั้งหอยเชลล์กระเทียมพิเศษ
อ่ากั้งกับหอยเชลล์ทอดกระเทียมพิเศษนะฮะกั้งมาตัวใหญ่ๆอุ้ยเป็นกระเทียมกรอบๆด้วยเนาะ
มีไข่ดาว ค่ะ
ใช่ที่เขาโรยมาข้างบนน่ะหอมมากเธอ
แล้วดูหอยเชลล์ดิตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่าเหรียญสิบอีกมั้ยเนี่ยประมาณเนาะอันนี้มาอีกอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นกับข้าวเนาะ
ใช่อันนี้สั่งมาเป็นกุ้งกับหมึกผัดผงกะหรี่นะโหเธอดูชิ้นหมึกก่อน
โอ้โหแล้วเขาผัดมาแบบแห้งๆเนาะกลิ่นหอมๆเนาะ
ใช
นี่เป็นก่ลิ่นคั่วกระทะนะครับหมึกคือชิ้นใหญ่มากทุกคนกุ้งคือจัดเต็มเลยกินหมดวันนี้เธอ สั่งมาเนี่ย
ต้องกินให้หมดเธอขอลองกะเพราก่อนเลยเห็นกล้ามปูเลยยั่วมากอันนี้เขามีไข่ปูมาด้วยนะ
ใช่โอ้โหกล้ามคือ ทะลุช้อนอะเธอ
อืมเฮ้ยหวานมากหวานแบบอืม
มีไข่ปงไข่ปูหมดเลยเนาะ
คือ ใช่ใส่มันทั้งกั้งทั้งไข่ปู
นี่ฮะหมึกหมึกมาจัดเต็มอะดูไข่ปูฮะ
อืม
ไข่ปูไม่ได้มาแหลกๆนะ มาเป็นก้อนๆเม็ดๆเลยอะ
อืมมาเป็นก้อนเลยเธออืม
ใช่ นี่ฮะ อันนี้หมึก
นี่หนวดหมึกด้วย
นี่เธอยังไม่กินข้าวเลยนะเนี่ย <laughs> คุยยังไม่เจอข้าวเลย เจอแต่กับ
เอาจริงไม่ต้องสั่งเป็นกับข้าวหรอกสั่งราดข้าวแล้วสั่งพิเศษอะเยอะมาก
<laughs> ก็ดูดิท่วมข้าวยังมองไม่เห็นข้าวเลย
คือถ้าเป็นคนกินน้อยๆนะมาสองคนแบ่งครึ่งกันนั่งได้เลย
ใช่ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์นะฮะ
นี่ หอยเชลล์
เนื้อมาเต่งๆเลยเนาะ
อือหือ
เป็นไงแม่สะใจ
กรอบมาก
อันนี้มันเท่าไหร่นะ สองร้อยเท่าไหร่นะ
อันนี้สองร้อยหกสิบแล้วก็มีไข่ดาวด้วย
สองร้อยหกสิบคือเพิ่มไข่ดาวพิเศษข้าวรวมทั้งจานเนี้ยเนาะ มีพริกน้ำปลาให้ถ้วยหนึ่งเนี่ยสองร้อยหกสิบบาท
ใช่ ใช่ดูกั้งตัวหนึ่งเดี๋ยวเทียบกับมือเดี๋ยวเทียบกับมือ
โอ้โห แล้วไม่ได้มีมาตัวเดียวนะ มีมากี่ตัว เดี๋ยวดูดิ
มีมาสองตัวนี่สองสามตัวนี่ไงอีกตัวหนึ่ง
อ่า อ๋อ มัน มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ซ่อนตัวอยู่
ใช่
อืม
อือหือเอาจริงรสชาติเขาเข้มข้นนะเพราะว่าเผ็ดมาก
ไง หมึกเขาใส่มาชิ้นใหญ่เนาะ เป็นหมึกชิ้นเด้งๆแบบนี้เนาะ
ใช่ คือของทะเลเขาอะใหญ่ทุกอย่างเลยนี่เดี๋ยวขอลองนี้ก่อนดับเผ็ดดับเผ็ดหน่อย
อ่า อันนี้จะเป็นผงกะหรี่นะครับ ผัดผงกะหรี่ผัดแบบแห้งๆ
ใช่
คือเขายกมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นกลิ่นหอมคั่วกระทะเลยเธอ
ใช่นี่ดูกุ้งเขาตัวหนึ่งก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่ นี่ เป็นน้ำผงกะหรี่เคลือบๆอยู่
อืม อืมเธอถ้ากินกับข้าวสวยนะแซ่บมาก
นี่ไง เด้งๆ นี่ฮะ เขาจะใส่เป็นหมึกเป็นกุ้งนะ จริงๆเราจะสั่งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ
ใช่เดี๋ยวเราสั่งเป็นหมึกกับกุ้งมาให้ดูหมึกเขาคือเขาใส่หมึกมาชิ้นใหญ่ๆเลย
ใช่ โอ้ย จะโดนหน้าจออยู่แล้ว <laughs> ชิ้นใหญ่มาก นี่ฮะ
นี่ ดูชิ้นหนึ่ง
เป็นหมึกอะไรหมึกกล้วยไหมอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะใช่
น่าจะใช่นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่ไม่สนแล้วหมึกอะไร <laughs> กินกันตอนเนี้ย ดูฮะ
เธอดูนี่
นี่ ชิ้นใหญ่ๆ เด้งๆนะฮะ ไปฮะ ลองดู เฮ้ย
อือหือ
เป็นไง
ชิ้นใหญ่แค่ไหนเอาอยู่
<laughs>
แล้วไข่อ่ะเขาก็ผัดมาแบบร่วนๆกำลังดีเลยนะชอบตรงที่เขาไม่ผัดมาแฉะเกินอ่ะเนาะเธอเนาะ
ใช่ เขาจะผัดแบบแห้งๆแบบนี้นี่ แล้วดูดิ เขาจะเป็นพวกผงกะหรี่เคลือบอยู่ในไข่แบบนี้เนาะ
ใช่
อื้อหือ
อืม
อร่อยเนาะ
ใช่มันหอมหอมเค็มๆสองร้อยแปดสิบบาท
จานนี้เท่าไหร่นะที่เธอสั่งมา สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ มาจานใหญ่ๆ เหมือนจานเปอะแต่เล็กกว่าจานเปนิดนึงเนาะ
คือถ้ามาเป็นครอบครัวสั่งจานเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย
ใช่ ไม่ ถ้าไปสั่งคนละอย่างแบบเนี้ย ก็จุกแล้ว
พุงจะแตกแล้วเนี่ย
อันนี้น้องแจมสั่งมาให้ผมนะ เป็นหอยเชลล์กับกั้งทอดกระเทียมพิเศษบวกไข่ดาว โคตรเยอะเลยเด้อ ดูดิ หอยเชลล์คือมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยอะเห็นไหม แล้วเขามาให้มาเยอะมากนะ กั้งเกิ้งก็คือจริงๆอะเหมือนสั่งเป็นกับข้าวแล้วแถมข้าวอะ อารมณ์นั้นเลย อันนี้เขาจะให้เป็นน้ำจิ้มอันนี้มานะ นี่ให้ดูน้ำจิ้ม อ่า เป็นเหมือนน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดไหมไม่รู้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดูเนาะราดไปแบบนี้เลยฮะ
ลองชิม
และชอบความเป็นแบบกระเทียมเจียวมาแบบแห้งๆอ่ะเธอ กลิ่นมันจะแบบหอมมาก ลุยฮะ ลองดู สัมผัสแรกคือเด้งมาก เด้งแบบเด้งหนุบหนับเลย อืม น้ำจิ้มเขาอะ จะไม่ได้ออกเป็นซีฟู้ดนะ จะเปรี้ยว นำมาก่อนแล้วก็
เผ็ดๆไหม
เผ็ดหวาน
อืม
ประมาณนี้สามรสหอยเชลล์ชิ้นใหญ่
<laughs>
อร่อยมากและกั้งเขามาแบบเป็นกองทัพอะกองทัพกั้ง <laughs> อยู่บนจานโคตรเยอะเลยเลยฮะ อืม อืม กลิ่นดีด้วย แล้วกั้งแบบกำลังเด้งเลยอย่างเงี้ยกั้งสด ถ้ากั้งไม่สดมันจะแบบยุ่ยอ่ะ
หอยเชลล์ก็คือเต็มถ้วยแล้ว
เออนี่ตัวเดียวนะ แล้วตัวเต่งมาก
ตัวเต็งเหมือนกันเลย
หอยเหรอ
<laughs>
<laughs> แซวด้วย หมดแล้วไปขอน้ำจิ้มเขาไหม <laughs> กั้งยังเหลือเพียวเลยเนาะ <laughs> นี่ฮะ
นี่
หอยเชลล์ตัวใหญ่ๆนะครับข้าวเคอไม่ติดเลยเธอ อืม
อืมเธอ
เป็นไง
ดีจริงอืม
เด็ดดวง มันเด้งมากเธอหอยเชลล์อ่ะ
คือถ้าใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดนะสั่งพวกทอดกระเทียมอ่ะก็ดีเนาะ
ใช่แล้วถ้าอยากกินเผ็ดก็เติมพริกเอาเนาะ
อืม
อร่อย
อืม ยิ่งราดกับน้ำปลายิ่งอร่อย
ใช่อันนี้ให้เธอลองจะเป็นทอดมันปู นี่ดูดูเขาจะมีเนื้อปู
ขออนุญาตใช้มือใช้มือไปเลย <chuckles>
อ่า เนี่ยครับเขาจะใส่เนื้อปูมาในทอดมันเลยเนาะ
นี่ ใช
อันนี้นะฮะ
่
เป็นน้ำจิ้มพริกเกลือนะน่าจะเป็นน้ำจิ้มพริกเกลือลองดู
อืมคือเขาต้องใส่เนื้อปูมาข้างในเลยแล้วถ้าทอดมันเขาจะไม่ได้จัดขนาดนั้น
อ่า
น้ำจิ้มอันเนี้ยจะเป็น feel แบบน้ำจิ้มพริกเกลืออย่างที่เธอบอกแต่ไม่ใช่น้ำจิ้มทอดมันทั่วไป
อ๋อน้ำจิ้มคือทอดมันมันไม่ได้ไม่ได้เผ็ดใช่ไหม
ใช่
ขอลองบ้างฮะนี่ราดไปเลยกินกับแตงกวาด้วยเอ๊ะเห็นเห็นเนื้อปูไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงปลายช้อนเนี่ยคือเนื้อปูนะ แต่เดี๋ยวผมจะลองกินทั้งชิ้นเลย <coughs> ลุยฮะ อืม มันจะมันๆนะ
ใช่
ไม่ได้เผ็ดมาดูมาดูเนี่ย มันจะหอมพริกไทยนิดนึงอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเนื้อปูเนี่ยเนี่ย แต่แผ่นเขาจะไม่ได้หนามากนะ แต่มาเป็นแบบได้กลิ่นเลยว่าเป็นเนื้อปูอ่ะ
ใช่แล้วชิ้นพอดีคำอ่ะเนาะ
เนาะ ใช่ ติดใจแล้วนะ <laughs> ขออีกชิ้นหนึ่งนะ
<laughs>
<laughs> อร่อยมาก เนื้อฮะ อืมอ่าน้ำส้มน้ำจิ้มเนาะ
ใช
มัน่เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะฮะโอ้ทอดมันปูฮะ อือหือ
อือหือ
กินข้าวอร่อยไหม
ใช่อร่อยมาก
อ่ะเดี๋ยวนี่ข้าวจานพี่นะ
ยุดไงจะไปกินกะเพราแทนขอแรกขอแรกอันนี้อร่อยกินง่ายๆสไตล์เราราดไปแบบนี้เลย
<laughs> อะไร โอ้โห เยอะจริงๆอ่ะ
เธอกินยังไงก็ไม่ยุบเนี่ย <chuckles> นี่
ดูฮะ กั้งตัวใหญ่ๆ อื้อหือ
อือหือเธอ
คือเรากินสองคนลุมแล้วนะ
ใช่
ดูดิ
แล้วกั้งตัวหนึ่งคือ
ใหญ่มาก
ใหญ่ทุกตัวไม่ได้ใหญ่แค่ตัวเดียวเดี๋ยวดู
จานของพี่เท่าไหร่นะอันเนี้ย
อันนี้สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาท อันนี้เท่าไหร่นะ สองร้อย
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบเนี่ย
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ อันนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบอ่า ประมาณนี้
ใช่และชอบความกระเทียมสดที่เขาแบบเจียวมาหอมๆมาเธอ
นี่ฮะ กินกับกั้ง มันจะกั้ง กั้งกระดกลิ้นทำไม กั้งมันจะกรุบๆเนาะ ถ้าแบบใส่กระเทียมเจียวเข้าไปเนาะ
ใช่
อืม
อือหือเธอ บอกเลยทอดกระเทียมคือทีเด็ดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลือหอยให้ตัวนึง พอพอพออย่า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 ชื่อร้านแก้วกะเพราปูก็ต้องลองกินกะเพราปูเขาซะหน่อย โอ้โห ดู กล้ามปู กล้ามปูเล่นเวทมาปะเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ ไปฮะ อืม กลิ่นกะเพราชัดเจนเนาะ
ใช่
ก็จะเผ็ดร้อนตามสไตล์กะเพราแหละ แล้วก็ซีฟู้ดสดดูหมึกเลย ชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่จริงเธอ
ง่าย ต้องราดน้ำมันไปด้วย นี่ครับ น่าอร่อยดี อืม แกงกะหรี่อร่อย อร่อยจริง คือมันจะหอมพวกขึ้นช่ายพวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่
แล้วกลิ่นน้ำเขาคือดีมาก แต่น้ำน้อยไปหน่อย แต่อร่อยนะ มันจะเข้มข้นเนาะ
ใช่
ถามสิ อืม อร่อยทุกอย่างเลยอะ
ไปเดี๋ยวเรารีบกินก่อนทุกคนใกล้เที่ยงแล้วลูกค้าเขามาเยอะมากถ้าใครอยากตามมาตามมาได้เลยนะร้านเนี้ยเขาชื่อร้านแก้วกะเพราปูเนาะเธอเนาะเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นเลยแต่อย่ามาวันอาทิตย์นะเขาหยุด
ใช่ ใช่ <laughs>
แนะนำว่าให้มาวันธรรมดาแล้วรีบมาแต่เช้าเพราะว่าคนจะไม่เยอะมาก
เออ เรารอแป๊บเดียวเองนะ ตอนได้กับข้าว่อ่ะเนาะ
ใช แต่ตอนเนี้ยคนเต็มแล้วแพนกล้องไม่ได้แพนกล้องไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวไปติดเขาเดี๋ยวเบอร์ยับอีก
<laughs> ไปจัดการกั้งต่อ
ไปฮะ อือหือสะใจไหมแม่
ทอดกระเทียมอร่อยจริงนะ
พอแล้ว เธอแย่งพี่ทำไมเนี่ย
แย่งเธอกินอร่อยทุกอย่างอะ
<laughs> เอฟ พี เอฟ ซี เอฟ ซี นี่น่ารักพี่พี่มาจากที่ไหนนะครับพี่
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลก โอ้โห มาไกลมาก
พี่เขามาเที่ยวตามเรา ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
สนุกนะคะ
สิ่งที่ผมชอบนะทุกคน ร้านนี้คือที่จอดรถกว้างมาก มีที่จอดรถเป็นไร่อ่ะ <laughs> หายากมากนะที่จอดรถในร้านอาหารที่พัทยาแบบนี้นะฮะ เวลาปิดเปิดเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะ หยุดวันอาทิตย์นะทุกคน